สวัสดีครับ วันนี้อยู่ผมโอม RegentHome Car นะครับ วันนี้นะครับผมพามาดู SUV นะครับขนาดเล็กๆนะครับ เป็นทรง crossover นะครับ ก็คือคันนี้เลยนะครับ HONDA HRV นะครับ 1.8 EL ปี 2018 นะครับ คันนี้ได้มาเป็นตัว sunroof ด้วยนะลูกค้า ตัวนี้เป็นตัวท็อปของเขาเลยนะครับ sunroof สีบรอนซ์เงินค่อนข้างสวยเลยอันนี้เป็นตัวท็อปแล้วก็ปีใหม่แบบนี้นะครับ ก็เลยมีชุดแต่งมาให้ด้วยนะลูกค้ารอบคันเลยนะครับสำหรับคนที่ชอบซันรูฟนี่คันนี้ต้องห้ามพลาดนะครับ คันนี้เราขายอยู่ที่ราคา 675,000 บาทนะครับ เครดิตดีฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ที่หมื่นต้นๆเท่านั้นนะครับ ทางนี้ยังมีโปรช่วยผ่อนให้ลูกค้าด้วยนะ สูงสุด 2 ปีไปเลยนะครับ ลูกค้า มาเรามาดูโฉมของเขาดีกว่านะครับ เริ่มจากภายนอกก่อนนะ ภายนอกของเขาด้านหน้าของเขานะครับ เป็นไฟโปรเจคเตอร์แบบนี้นะครับ แล้วก็มีไฟ daylight นี่ผมเปิดให้ดูด้วยนะครับ สวยเลยนะครับ ลูกค้าไฟ daylight แบบนี้ด้วยนะครับ ลูกค้านะ กระจังหน้าสีดำนะครับ ตัดแถบโครเมียมแบบนี้นะครับ สวยๆนะ ไฟตัดหมอกคู่หน้าตัวนี้เนี่ยมีมาให้พร้อมแล้วนะครับ ลูกค้า ไม่ต้องไปติดเพิ่มนะครับ มาดูด้านข้างของเขา สีนี่มันสวยจริงๆนะ สีแท้สีเดิมเลยเสมอกันเลยนะลูกค้านะ นี่ตรงแม็กของเขานะครับ เป็นแม็กลาย two-tone นะครับ ก็คือสีดำ <laughs> ตัดกับสี silver นะครับ แบบนี้สวยเลยนะยางก็ได้ยางปีใหม่ๆไปด้วยโอ้โห นี่ยางปี 21 22นะลูกค้านะ เพราะฉะนั้นใช้งานได้อีกหลายปีนะครับ ยางสวยเลยนะ ด้านข้างของเขาคันนี้ที่บอกแล้วว่ามีชุดแต่งอะไรมาให้แล้วกันสาดติดให้แล้วเรียบร้อยนะครับ ติดฟิล์มให้แล้วเรียบร้อยด้วย มือจับก็มีระบบประตูอัจฉริยะนะครับ นะสวยเลยลูกค้ามีกันสาดทั้งด้านหน้าด้านหลังด้วยนะครับ มาดูด้านหลังเลย เนื่องจากเขาเป็นตัวแฮชแบ็กนะครับ เป็นตัวเหมือน 5 ประตูนี่แหละ ตัวนี้ก็จะมีประตูด้านหลังด้วยนะมาดูชุดแต่งกันก่อนนะ เริ่มจากสปอยเลอร์นะครับ สปอยเลอร์มีไฟเบรกดวงที่ 3 แบบนี้ นะครับ สวยๆเลยสีบรอนซ์เงินนะ ไฟเนี่ยค่อนข้างโฉบเฉี่ยวด้วยสไตล์ของ HRV เขานะครับ ไฟสีแดงตัดกับสีขาวนะ สวยมากคันนี้บอกเลยนะ เป็นเครื่อง iBTech ด้วย นะครับ ลูกค้าเดี๋ยวผมลองเปิดให้ดูนะ นี่ด้วยความเป็นแฮชแบ็กของเขานะ อ๋อเพิ่งเห็นนี่กล้องส่องถอยนะครับ มีนะลูกค้า นะตัวท็อปแล้วนะนี่ด้านหลังของเขานะ ค่อนข้างเก็บของได้พอสมควรครับจุดเด่นของ HRV เนี่ยก็คือเขาเป็นรถที่ค่อนข้างอเนกประสงค์นะไม่ว่าจะขนคนหรือขนของก็ทำได้นะลูกค้านะถ้าเราไปกัน 4-5 คนนั่งเต็มจำนวนยังมีที่วางของนะแต่ถ้าเราแบบว่าไปกันแค่คน 2 คนแต่ของเยอะมากเลยนะลูกค้าอันนี้ HRV เขาทำได้ก็คือสามารถนะพับให้เรียบนะแบบนี้ได้เลย นะลูกค้านี่พับให้เรียบแบบนี้ได้เลยนะครับไม่จะทำได้แค่ฝั่งเดียวด้วยนะ ได้ทั้งสองฝั่งเลยเดี๋ยวผมทำให้ดูเลยนะครับ นี่ ปึ๊บ แบบนี้นะครับ ลูกค้านึกภาพตามนะ ถ้าเป็นรถเก๋งเนี่ยจะไปซื้อตู้เย็นซื้อทีวีเนี่ยวางไม่ได้นะครับ แต่ HRV คันนี้ทำได้เลยนะ แล้วก็ทำได้แบบสบายๆด้วย สำหรับตัวท็อปคันนี้นะครับ 1.8 EL นะครับ ปี 2018 นะครับ คันนี้ราคา 675,000 บาท เครดิตดีฟรีดาวน์ได้เลยนะครับ ตอนนี้โปรโมชั่นของเดือนเมษายนของเรานี่ค่อนข้างแบบว่าจัดเต็มเลยนะครับลูกค้า ไม่ว่าจะเป็นโปรโมชั่นส่วนลดนะ ช่วยผ่อนนะครับ เครดิตดี ลูกค้าก็ได้ดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้นที่ 2.79 ไปด้วยนะครับลูกค้า ก็ถ้าลูกค้านะครับสนใจอยากจองคันนี้นะครับ มีช่องทางการติดต่อหลายช่องทางเลย ไม่ว่าลูกค้าจะแคปหน้าจอวิดีโอนี้มานะครับ ส่งมาที่ @RegentHomeCar ก็ได้นะครับ หรือจะโทรติดต่อมาที่เบอร์ด้านล่างเลยก็ได้นะครับ โอเค ด้านนอกนะครับ รวมทั้ง การเก็บของต่างๆ คือดีมากๆลูกค้านะ ใช้งานได้หลากหลายนะครับ เดี๋ยวเราไปดูภายในกันบ้างว่าจะเป็นยังไงครับ สำหรับภายในของคันนี้นะครับ ก็ค่อนข้างสวยงามนะครับ เนื่องจากเขาเนี่ยทำมาเป็นโทนสีดำทั้งหมดเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นคอนโซลด้านหน้านะครับ นี่พวงมาลัยต่างๆนะครับ แท่นเกียร์ตรงกลางนะ รวมถึงเบาะนะครับ เป็นสีดำเกือบทั้งหมดเลยนะ สีดำเนี่ยเป็นเบาะหนังสีดำสภาพสวยมากๆลูกค้า แถมตัวท็อปนะครับ อย่างที่บอกไปว่าเป็นตัวท็อปนะ นี่นะ สามารถปรับไฟฟ้าเลื่อนได้แบบนี้เลยนะครับ เอนหน้าเอนหลังได้เลย 8 ทิศทางนะลูกค้า เพราะฉะนั้นคันนี้ตัวท็อปนะ ความสะดวกสบายของเขาก็จะมากขึ้นนะ เดี๋ยวไปดูกันว่า ออปชันของเขามีอะไรบ้างนะพวงมาลัย multifunction นะลูกค้า สามารถเพิ่มเสียงลดเสียงวิทยุนะครับ เปลี่ยนคลื่นได้เลย Paddle Shift ก็มี นะ Cruise Control ก็มีนะครับสำหรับตัวท็อปตัวนี้ นะ แต่ตอนนี้ต้องเปิดแอร์ก่อน ไม่ไหวแล้ว นะแอร์ของเขาก็เป็นตัวดิจิตอลด้วยนะครับ ลูกค้าเป็นแบบระบบสัมผัสด้วย นะ ฟังเพลงซะหน่อยนะครับอย่างที่บอกไปว่าเพิ่มเสียงลดเสียง ได้จากพวงมาลัยได้เลย นี่ นะครับ ก็เสียงดังฟังชัดเลยนะครับ ลูกค้า นะ จะเชื่อมบลูทูธก็แบบเชื่อมต่อได้เลยนะคันนี้ นะครับอ่ะต่อไป นี่กล้องส่องถอยของเรานะครับ บอกแล้วว่าตัวท็อปคันนี้มีกล้องส่องถอย มาให้แล้วนะ ลูกค้าไม่พอไม่เท่านั้นไม่พอมีตรงนี้ด้วยข้างบนนะครับ มีกล้องบันทึกแถมให้ลูกค้าด้วย นะครับ ลูกค้าได้ทั้งกล้องส่องถอยกล้องบันทึกไปด้วย นะครับ นะคันนี้คือออปชั่นเต็มๆนะสวยๆเลยเนี่ยเกียร์อย่างสวยเลยนะลูกค้านะเป็นสีดำมีเบรกโฮเบรกมือไฟฟ้าด้วย นะครับนะสวยมากคันนี้นะลูกค้าตัวท็อป 1.8 EL ปี 2018 แล้วมาดูพระเอกของเรากันบ้างนะ เนื่องจากเขาเป็นตัวซันรูฟนะเป็นแบบนี้เลย นะ เป็นไงนะลูกค้าคันนี้นะ 675,000 ที่บอกไป มีซันรูฟมีกล้องส่องถอย มีจอบันทึกนะครับ คุ้มจริงๆ ในสภาพรถของปี 2018 บอกเลยว่าไม่ต่างจากป้ายแดงเท่าไหร่นะครับ แต่ราคาเนี่ยหายไปหลายแสนนะครับลูกค้า เพราะฉะนั้นแนะนำเลยคันนี้เดี๋ยวเราไปดูข้างหลังกันบ้างแล้วกันนะครับ แต่ผมไม่ปิดซันรูฟนะ ชอบ โอเค เดี๋ยวไปเจอข้างหลังครับ โอเคครับสำหรับภายในนะครับของ Honda HRV ด้านหลังนะครับ ก็บอกเลยว่านั่งสบายนะ ตัวนี้ก็คือเป็นเบาะหนังเหมือนกันเหมือนทางด้านหน้าเลยนะครับ แต่ว่าผมรู้สึกว่านิ่มกว่าแล้วก็ดูโอบรับสรีระของเราได้ดีมากกว่านะครับ ตัวนี้ก็มี ISOFIX ด้วยนะ ใส่คาร์ซีทก็ได้เนื่องจากเขาเป็นรถ SUV เนาะเป็นกึ่งกึ่งแนวครอบครัวแบบนี้นะครับ ก็ใช้งานได้ดีได้ปกติเลยนะลูกค้า นี่ผมยังไม่ได้ปิดซันรูฟอย่างที่บอกไปนะครับ ก็แสงส่องเข้ามาค่อนข้างโอเคนะ นั่งด้านหลังเนี่ย เปิดซันรูฟเนี่ยมันก็ไม่ได้แสบตาไม่ได้อะไรนะครับลูกค้า ผมว่าโอเคเลยสำหรับคนที่หา HRV ในราคาประมาณนี้อยู่นะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปสรุปโปรโมชั่นด้านนอกนะครับสำหรับเจ้าคันนี้นะครับ Honda HRV 1.8 EL ตัวท็อปนะครับ ปี 2018 Sunroof ตัวนี้นะครับ ราคาของเราขายอยู่ที่ 675,000 บาท เครดิตดีฟรีดาวน์นะครับ ออกรถ0บาทได้เลย แล้วก็ออกได้ทุกสาขาอาชีพด้วยนะครับลูกค้านะตอนนี้โปรโมชั่นเดือนเมษายนของเรานะครับ เยอะแยะมากมายเลย ไม่ว่าเป็นโปรโมชั่นนะครับ ส่วนลดรวม 50,000 บาทนะ ไอ้พวกเนี้ยการ maintenance เก็บงานดูแล car spa ภาษีพรบเราใส่ เราทำให้ทุกอย่างแล้วนะครับ ลูกค้าได้ส่วนลดไปเต็มๆนะครับ ต่อไปก็คือโปรช่วยผ่อนสูงสุด 2 ปีงวดละพันช่วยไปเลยนะครับ ลูกค้าก็จะผ่อนถูกลงนะครับดอกเบี้ยพิเศษหรือว่าเป็นขับฟรี 60-90 วันก็ยังมีให้อยู่นะครับลูกค้านะเพราะฉะนั้นคันนี้คุ้มมากๆผ่อนแค่หมื่นต้นๆเท่านั้นนะครับ ก็ถ้าใครสนใจนะ ก็แคปหน้าจอวิดีโอนี้ส่งมาที่ @RegentHomeCar หรือว่าโทรมาที่เบอร์ด้านล่างเลยก็ได้นะครับลูกค้า และลูกค้าเราไม่ได้ขายรถอย่างเดียวนะครับ เรายังมีการรับซื้อรถด้วย ถ้าลูกค้านะครับ มีรถคุณภาพดีนะ ไม่มีชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำตัดต่อกอไม้นะครับ มาขายที่เราได้เลยเรายินดีรับซื้อนะครับ โอเค วันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ คันหน้ารุ่นหน้าคลิปหน้าจะเป็นอะไรนะครับ เดี๋ยวก็มาเจอนะครับ วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ